สำหรับใครที่ลงวิดีโอในสตอรี่ Facebook แล้วเสียงไม่มี หรือเกิดข้อผิดพลาดต่างๆ มาดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raiwin YouTube นะคะ ในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนแก้ปัญหาที่ว่าวิดีโอในสตอรี่ของเรานะคะ เราลงไปไม่มีเสียงหรือว่าวิดีโอน่ะมันสั้นผิดปกติ หรือมันเกิดข้อผิดพลาดต่างๆ นานาเนาะ ซึ่งวิธีการที่น้ำจะแก้ปัญหานะ น้ำจะเข้าไปที่ เฟสบุ๊ค ค่ะ จากนั้นนะคะน้ำก็จะไปที่สตอรี่ตัวที่น้ำลงแล้วมันเกิดปัญหา อ่า สมมติว่าตัวนี้เกิดปัญหานะคะ ทุกคนก็จะเห็นตัวจุดๆๆด้านบนใช่ไหม มุมขวามือ ด้านบนเนี่ยตัวนี้
ต้องการสิ่ง
อ่า จะกดเข้าไป จากนั้นนะคะ ทุกคนจะเห็นคำว่า เกิดข้อผิดพลาดขึ้น ทุกคนจะเห็นคำว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้น ผิดพลาด ก็ให้ทำการกดเข้าไปค่ะ รอสักครู่ อ่า ก็จะมาขึ้นหน้าแบบนี้เนาะ ก็ให้เราพิมพ์ไปเลยค่ะว่า วิดีโอในสตอรี่ไม่มีเสียง หรืออะไรเลย หรืออะไรต่างๆนะ ที่เราลงไม่ได้นะคะ ที่มันเกิดขึ้น เราก็พิมพ์ไปนะคะ แต่สำหรับน้ำจะพิมพ์แค่ว่า วิดีโอในสตอรี่ไม่มีเสียง จากนั้นนะ น้ำก็จะกดไปที่ตัวลูกศรนะคะ มุมขวามือด้านบน เห็นไหม มุมขวามือด้านบนจะเป็นตัวลูกศรนะ ก็ให้กดเข้าไปค่ะ รอสักครู่ อ่า แค่นี้นะคะท่านผู้ชม ส่งไปเรียบร้อย จากนั้นนะคะ เราก็รอให้ทาง เฟสบุ๊ค เขามาดูข้อผิดพลาด แล้วก็แก้ปัญหาให้เราค่ะ ซึ่งระยะเวลานี้น้ำก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ให้เรากี่วันกี่ชั่วโมงนะคะ ก็ต้องรอกันก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ